สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูแจ้นะครับ ในกิจกรรมตักขึ้นมาให้หมดนะครับ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ น้ำเปล่า ภาชนะหรือชามก้นลึก ไม้ไอศกรีม ฝาขวดน้ำ กระดุม ยางรัดของหรือวัสดุที่มีลักษณะแบนก็ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะเทน้ำลงไปในภาชนะนะครับ เทลงไปให้เกือบเต็มเลย จากนั้นนะครับ เราจะใส่วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่กระดุม คุณครูจะใส่ลงไปอย่างละ2ก่อนนะครับ ก็ยางวงนะครับ เราจะใช้ไม้ไอศกรีมนะครับ คีบของขึ้นมานะครับ เด็กๆมาพร้อมแล้วมาดูกันเลย คีบขึ้นมานะครับ รอบนี้นะครับครูแจ้มีนาฬิกาทรายมาช่วยในการจับเวลาครูแจ้จะใส่กระดุมลงไปนะครับ 1 2 3 3 4 5 ใส่ฝาขวดน้ำนะครับ 1 2 ใส่ยางรัด ลงไป 1 2 3 นะครับ ก่อนที่นาฬิกาทรายจะหมดนะครับครูแจ้จะตักของขึ้นมาได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ เริ่มเลย เอายางวงนี่ว่ะ มันก็หยิบยากเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่ในน้ำนะ เด็กๆต้อง ใช้สมาธิด้วยนะครับ เอาสีชมพูดีป่ะนะ อุ๊ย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  นาฬิกาทรายหมดแล้วนะครับ เด็กๆ เราลองมานับกันนะครับ ว่าคุณแจ้ตักของได้ขึ้นมากี่ชิ้นนะครับ เรามานับของที่ตักได้กันนะครับ เริ่มจากกระดุมเลยนะครับ 1 2 3 4โอ้ครูแจ้ตักกระดุมได้4เม็ดนะครับ ต่อไปเป็นฝาขวดน้ำนะครับ1ครูแจ้ตักฝาขวดน้ำได้1อันนะครับ ต่อไปเป็นยางรัดนะครับ1ครูแจ้ตักยางรัดได้1อันนะครับ ของที่ครูแจ้ตักได้มีทั้งหมด6ชิ้น สำหรับเด็กโต เด็กๆสามารถใช้ตะเกียบหรือไม้ไอติมอันเดียวนะครับ ในการตักของขึ้นมาจากน้ำได้ เด็กๆสามารถตักของขึ้นมาทีละ1อย่างได้นะครับ เด็กเล็กคุณพ่อคุณแม่สามารถพูดชื่อสิ่งของแล้วก็ให้น้องตักขึ้นมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เด็กๆจะพบกับครูแจ้ในกิจกรรมอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย